พ่อ พ่อเป็นอะไร
อ่า
พ่ออย่าเพิ่งตาย
เออเออกูยังไม่ตายแต่มึงอะ ตายหรือยัง โอ้ย เร็วพาพ่อไปหาหมอหน่อย
ได้ครับได้ เดี๋ยวจะรีบไป พ่อ
โอ้รู้แล้วพอแล้วไม่ต้องเรียกละ ไม่ต้องเรียก
ไปพ่อไปหาหมอกัน ไปครับ
โอ้
ไปโอ้ยพ่อระวังหัว
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยเดินดีๆพ่อเดินดีๆเดินดีๆโอ้ย
โอ้ย
อะไร
ก็พยายามช่วยกูหน่อยดิ
โอ้ย ช่วยก้มพ่อก้ม ก้มไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย นี่ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ขึ้นไม่ไหว
พาเดี๋ยวพาพาดไปพาดไป
อ่ะ
ไปเออไม่มีอะไรมัด
โอ้ย
ขอหน่อยพ่อขอหน่อย เอามัดไว้ โอ้ย
โอ้
โอ้โหเป็นโรคอะไรทีเนี้ย โอ้ยไปต้องระวังแล้ว
พอลูก พอ
โอ้ย
พอ พอแล้วพอแล้ว
ไปพ่อไปว้ายพ่อ พ่อหายไปไหน พ่อ
โอ้ยกูอยู่นี่
อ้าว